สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะวันนี้อยากจะมาแชร์เคสเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะไมเกรน แพนิค กรดไหลย้อนดีขึ้นได้ด้วยตัวเองค่ะแดงได้คุยกับน้องท่านหนึ่งนะอันนี้ได้เอามาแชร์เป็นวิทยาทานนะคะจะไม่ได้เปิดเผยชื่อหรืออะไรใดๆนะคะเอาเป็นข้อมูลกลางๆมาแบ่งปันเนาะอายุประมาณสามสิบปลายๆนะคะแต่ด้วยงานอ่ะเขาต้องเปลี่ยนประเทศบ่อยค่ะต้องแบบเดินทางบ่อยแล้วไออาการที่มันมาตอนแรกเลยอ่ะก็คือเขาเป็นไมเกรนก่อนซึ่งวันเป็นตอนที่เขาย้ายไปประเทศหนึ่งที่ร้อนมากนะคะมันเริ่มมีอาการเริ่มมาจากไมเกรนก่อนค่ะแล้วคนเป็นไมเกรนเนี่ยถ้ามันเป็นถึงจุดหนึ่งก็จำเป็นต้องใช้ยาแน่นอนเพราะว่ามันอยู่ไม่ได้นะคะอยู่แบบเจอแสงก็ไม่ได้อยู่ในที่เสียงดังนิดนึงก็ไม่ได้นะคะแต่พอยาค่ะเราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรอ่ะเราใช้ยาไปถึงจุดหนึ่งอ่ะมันสูงสูงสูงขึ้นไปเรื่อยอ่ะ มันก็เอาไม่อยู่แล้วค่ะพอเริ่มมีไปถึงจุดนั้นปุ๊บอาการแพนิคเริ่มมานะคะเริ่มแบบใจสั่นวิตกกังวลฉันต้องอยู่ในห้องนิ่งๆเงียบๆอยู่ในห้องแบบไม่มีแสงเข้ามานะคะแล้วมันหดหู่สุดท้ายก็จบลงด้วยยาที่มันเกี่ยวกับพวกการผ่อนคลายแล้วคนที่กินยานานๆเนี่ยสุดท้ายมันก็ลงกระเพาะแน่นอนกระทบถึงกระเพาะแน่นอนนะคะเนี่ยกรดไหลย้อนเริ่มมาการกินการย่อยเริ่มไม่ค่อยดีแล้วปกติก็เป็นคนที่ท้องผูกเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วยนะคะต่างๆเหล่านี้มันทำให้เขาอยู่ในวงจรนั้นอยู่ประมาณนึงเลยแต่ว่าข้อดีก็คือ เขารู้สึกว่าเขาต้องพึ่งตัวเองแล้วค่ะเขาเริ่มหาข้อมูลแล้วเฮ้ยอะไรยังไงบ้างที่จะทำให้เขาหายจากอาการเหล่านี้ได้เพราะว่าพึ่งยาก็แล้วพึ่งหมอก็ไม่ได้ดีขึ้นนะคะสุดท้ายก็เลยมาเจอคลิปต่างๆรวมถึงคลิปของแดงด้วยเนอะก็เลยนำมาซึ่งการโทรศัพท์นัดคุยกันนะคะแต่อันเนี้ยเป็นเคสที่แดงอยากนำมาแบ่งปันว่ามูลเหตุที่ทำให้เขามีอาการเหล่านี้คืออะไรแล้วก่อนที่จะมาคุยกับแดงเนี่ยอาการไมเกรนอาการแพนิคของเขาค่อยๆดีขึ้นแล้วด้วยนะเขามีการปรับตัวอะไรมาก่อนถึงทำให้เขาดีขึ้นนะคะเอาการปรับตัวของเขาก่อนเนาะคือพอเขาเริ่มดูคลิปเขาเริ่มปรับเนี่ยเขารู้แล้วว่าเขาควรจะ ลดการใช้สายตาลงคือพอเขาต้องย้ายไปอยู่ในประเทศที่มันออกไปไหนไม่ค่อยได้ค่ะมันต้องอยู่ในห้องเพราะว่าออกไปก็ไม่ปลอดภัยเนี่ยเขาก็จะทำอะไรล่ะอ่ะก็ดู iPad ดูหนังดูอะไรไปก็ใช้สายตาเยอะก็ร้อนอีกนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่เอาละลดการใช้อุปกรณ์สื่อสารลงลดการรับคลื่นความถี่แบบนี้ลงนะคะแล้วก็ออกกำลังกายขยับยืดเหยียดสมาธิช่วยเขาได้เยอะมากๆนะคะเป็นการดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ให้คลื่นความสงบคลื่นความเงียบเนี่ยมันช่วยเยียวยาเขาแล้วก็ยังโชคดีที่ว่าในบริเวณที่เขาอยู่เนี่ยมันมีหญ้ามันมีพื้นดินนะคะเขาก็ออกไปเดินออกไปเหยียบหญ้าเขาบอกว่าเหล่านี้ มันช่วยเหลือให้เขาอะสามารถเคลียร์ไออาการที่มันปวดตึงต่างๆเนี่ยออกไปได้เยอะเลยนะคะแต่มันก็ยังคงเหลืออาการบางอย่างอยู่เขาก็เลยอยากที่จะโทรมาพูดคุยโทรมาปรึกษาแต่ว่ามูลเหตุของเคสของน้องท่านนี้ค่ะมันเริ่มต้นมาจากการที่เขาต้องไปอยู่ในที่ที่มันไม่ได้เหมาะกับธาตุของเขานะคะ เวลาที่เขาย้ายไปอยู่ในประเทศที่อากาศค่อนข้างโอเค อากาศโฟลว์อากาศเย็นไม่เป็นอะไรเลยนะคะ หรือกลับมาอยู่เมืองไทยเนี่ยไม่เป็นอะไรเลยนะคะ อาการต่างๆที่พูดมาหายหมดเลยนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าโดยโดยธาตุของเขาเขาเป็นคนดินไฟนะคะ เป็นดินที่มีความร้อน มีความร้อนอยู่ภายในอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปอยู่ในที่ที่ยิ่งร้อน อยู่ในที่ที่อากาศไม่โฟลว์ต้องอยู่ในห้องห้องปิดอย่างเงี้ย จะไม่ดีค่ะ จะกระเทือนกับสุขภาพ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอันนึงเลยที่คนเราควรที่จะอยู่ในที่ที่เหมาะกับร่างกาย เหมาะกับธาตุของเรา ทุกคนควรจะรู้จุดของตัวเองค่ะ แต่ถ้าชีวิตเลือกไม่ได้ เราต้องไปอยู่ในที่ที่แบบเออบางทีก็ไม่เหมาะกับตัวเราเองหรอกอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันมีความจำเป็นต้องอยู่ เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมค่ะ คือเตรียมไปก่อนเลยนะคะ อย่างน้อยๆหนึ่งเราต้องรู้จักตัวเองก่อนถูกไหม แต่ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่อะไม่ได้รู้จักตัวเอง แล้วก็อ่ะต้องไปอยู่ก็ไป ไปทำงานก็ไป มันก็ทำให้พอมันมีอาการ เพราะว่าเราอยู่ในที่ที่มันไม่ใช่ที่ของเราอะ มันก็โบลขึ้นมา แล้วเราก็ไม่รู้จุดนะคะ แต่ถ้าเรารู้หนึ่งรู้จักร่างกาย สองมีการเตรียมพร้อม มียาหยูกยาที่เหมาะสมอ่ะเราร้อนง่ายมียาลดความร้อนไหม มันมีการเตรียมไปก่อน พอมันเกิดอาการเราแอทแทกได้ทัน มันจะไม่ฟุ้งไปจนถึงจินตนาการของเราค่ะสุดท้ายที่แดงให้เขาไปก็จะเป็นเรื่องของตัวช่วยนะคะ พวกยาต่างๆที่เหมาะกับร่างกายของเขาอย่างเงี้ยค่ะว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเขามีอาการแบบนี้ไม่ต้องกังวลไปคือคนเรามันมีอาการได้แล้วโดยเฉพาะภาวะร่างกายของเราเอง แต่ขอให้เรามียาที่มันช่วยบรรเทาแล้วเรารู้ว่าเราใช้เขาอย่างไรนะคะ จะเป็นกลุ่มพวกยาหอมยาที่ช่วยลดความร้อนพวกนี้เป็นต้นนะคะเนี่ยแดงเชื่อว่าถ้าเขากลับไปอีกรอบหนึ่งเขาจะกลับไปในมุมมองกับตัวเองที่ไม่เหมือนเดิมค่ะ เราจะอยู่ในสภาพแวดล้อมเหมือนเดิมด้วยใจใหม่นะคะแล้วมันจะทำให้การ react การคิดการ manage สิ่งต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วทำให้สุขภาพกายและใจของเรามั่นคงแข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเคสที่อยากจะนำมาแชร์นะคะแดงว่าทุกๆอย่างอ่ะมันดีขึ้นได้ค่ะ ขอแค่เราเอาความเชื่อมั่นนั้นกลับมาที่ตัวเราเอง ถ้าเราสังเกตตัวเองอ่ะเราจะรู้ค่ะว่าเอ้ยสาเหตุต่างๆ อาการป่วยไข้ของเรามันมาจากอะไร ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปก็กลับมาพบกับแดงได้ใหม่ค่ะ วันแดงแพทย์แผนไทยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ